เจริญพรพ่อออกแม่ออกบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ การที่เฮาสิให้ผู้อื่นฮักเฮานี่เฮาต้องมีธรรมะเป็นเครื่องมัดใจ แต่ว่ามีคาถามัดใจ ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ สิ่งที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบุคคลได้ก็คือสังคะหะวัตถุ 4ประการ ประการที่1คือทานรู้จักแบ่งให้คือรู้จักให้ ประการที่2ปิยวาจาการเว้าแต่คำที่ไพเราะคำเว้าที่สร้างสรรค์ประการที่3นี่คืออัตถจริยาประพฤติตนให้มันเป็นประโยชน์ กับบุคคลที่เฮาคบ ประการที่4นี่ก็คือสมานัตตตาการประพฤติตนให้เป็นบุคคลที่สม่ำเสมอ คบกันมาจากไหนก็คบกันมาจังซั่นละ เฮาสินำไปใส่กับชีวิตประจำวันเฮาจังไดบัดทีนี้เฮาจึงจะให้คนเป็นที่ฮักของคนทั้งหลาย เฮาต้องมีคาถามัดใจตัวนี้เฮาต้องนำมาใส่ในคนโยมทานนี่คือการรู้จักแบ่งปัน ว่าเฮาเคยแบ่งปันบ่ เคยแบ่งปันเล็กๆน้อยๆจะบ่ใหญ่ก็เคยแบ่งปันบ่แม้แต่รอยยิ้มห้อยยิ้มเฮานี่เคยยิ้มให้เขาเจ้าบ่นะนั่นคือรู้จักแบ่งปันกัน ข้อที่2ปิยวาจานี่ เฮาเคยเว้าคำที่ไพเราะบ่ เฮาเคยเว้าคำที่อ่อนหวานบ่ พิจารณาเบิ่งเด้อหรือเฮาเว้าแต่คำหยาบๆเฮาก็เว้นในที่นี้เว้นจากคำเท็จคำหยาบคำส่อเสียดคำที่ให้มันแตกความสามัคคีการไปนินทาผู้นั้นผู้นี้เฮาก็เว้นซะเฮาเว้าแต่คำที่อ่อนหวานคำพูดที่จริงจัง สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ กับชุมชนของเฮา นั่นคือประการที่2เนาะประการที่3มาที่อัตถจริยานี่ เฮาลองนำมาใส่เบิ่งว่าเฮาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชุมชนเฮาบ่ กับบุคคลที่เฮาฮักบ่เฮาเคยช่วยเหลือเจือจานกันบ่ คือทำให้เป็นประโยชน์ ประการสุดท้ายนี่อันนี้สำคัญในคนโยม ประพฤติตนเสมอต้นเสมอปลายนี่คือสมานัตตตานี่คบกันนี่บ่ได้หวังเพื่อที่เกิดหวังผลประโยชน์ พบเฮาซอยเหลือกันมาจังใดครั้งแรกเฮาพบกันมาจังใดเฮาก็ซอยกันมาจังซั่นน่ะพบจังไหนคบจังซั่นบ่แม่นคบเพื่อหวังผลประโยชน์ซอยเหลือกันมาเจือจานกันมาเฮาเฮ็ดจังใดเฮาเฮ็ดจังซั่นมาคบเบื้องแต่เบื้องต้นมาพุ่นล่ะ บ่แม่นเพราะอีกคนนึงเพิ่นบ่ มีผลประโยชน์แล้วเฮาจากเพิ่นไปบ่แม่นคือคำว่าเสมอต้นเสมอปลายนี่ เฮาส่วนมากนี่สิบ่เสมอต้นเสมอปลาย คบเพื่อหวังผลประโยชน์ พอเพิ่นบ่มีผลประโยชน์ก็จากเพิ่นไป อันนี้คือกัน เฮานี่ว่าเสมอต้นเสมอปลาย มันเป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อนเด้คุณโยม เป็นการใช้ระยะเวลาเด้ บ่แม่นคบมื้อหนึ่งมื้อเดียวเด้ คบไปจนตลอดชีวิต นั่นก็คือการที่เฮามีธรรมะข้อนี้บ่ เฮาได้นำมาใช้บ่ อันนี้คือเป็นธรรมะเครื่องผูกมัดจิตใจ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ คาถามัดใจ บ่ต้องไปหาคาถาเสน่ห์อิหยังหรอก เอาเฮานำธรรมะของพระพุทธเจ้าเฮานี่นำมาใช้ สังคะหะวัตถุ 4 ก็คือทาน ฮู้จักแบ่งปัน ปิยวาจา เว้าวาจาที่ม่วนๆ อัตถจริยา ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แน่ ข้อสุดท้ายสำคัญ ก็คือสมานัตตตานี่เฮ็ดยากเด้ คือประพฤติตนให้มันสม่ำเสมอตั้งแต่แรกคบจนถึงปัจจุบันนะ นั่นคือขอให้นำมาใช้เด้อคุณโยมเด้อ ก็ขอเจริญพร